เอาละครับขอกล่าวว่าสวัสดีทีมงานลักกี้สายฟรีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับลักกี้สายฟรีในเกม Last Day on Earth กันนะครับผม ก็ทำภารกิจมาจนถึงได้พิมพ์เขียวโดรนนะครับเราก็จะไปทำการสร้างนะครับ เจ้าโดรนกันนะครับผมว่าจะใช้อะไรบ้างนะครับผม ไปดูทรัพยากรที่บ้านของผมกันนะครับว่าผมจะมีอะไรมากพอไหมนะครับที่จะทำการประกอบโต๊ะชาร์จโดรนนะครับผม แต่เท่าที่ดูนะครับน่าจะเป็น อะไรที่หามาจากท่าเรือนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานหยาบนะครับไม่รู้จะประกอบทิ้งไว้แล้วก็ ค้างตึงไว้ที่บ้านเหมือน ATV หรือเปล่านะครับ ATV ก็ยังไม่เสร็จนะครับนี่ยังมาประกอบโดรนต่อเองนะครับ ปืนยังปรับแต่งได้ไม่เต็มที่เลยนะครับแต่ก็ยังดีนะครับการทำ quest ถึง part 33 เราก็ได้พิมพ์เขียวปืน พกมานะครับก็ถือว่าเป็น สีม่วงที่ทำ damage ได้ดีนะครับยิงได้เร็วนะครับอันนี้ก็ คุ้มค่ามากนะครับผม เปิดสุ่มมาก็ได้นะครับเห็นน้องๆเขาบอกว่าเขาได้นะครับทำแค่ part 33 ก็ได้พิมพ์เขียวปืนนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าคุ้มมากนะครับ หลังๆมาเขาก็เริ่ม จัด quest จัดอีเวนต์บ่อยนะครับก็ได้ของง่ายขึ้นนะครับผม ทำให้เล่นสนุกขึ้นนะครับ วันนี้ผมก็ พร้อมที่จะประกอบโต๊ะนะครับ มาดูว่าผมมีอะไรบ้างนะครับ ที่จะ ยัดเข้าไปในโต๊ะได้นะครับ เท่าที่ไล่ดูนะครับก็ งานหยาบทั้งนั้นเลยนะครับผม เพราะว่ามันมีอะไรที่ต้องไปลุยเอาที่ท่าเรือนะครับ เท่าที่เห็นนะครับ ส่วนคนที่ได้ไปก่อนเล่นไปก่อนก็ ช่วยแนะนำกันหน่อยนะครับ ว่าอะไร บางชิ้นผมก็ไม่คุ้นตาเลยนะครับไม่รู้ว่าจะหาที่ไหนบ้างนะครับ หรือว่าหาแบบไหนที่มันจะง่ายขึ้นนะครับผม แต่ว่าเราก็สายฟรีนะครับไม่เน้นเติมนะครับ <laughs> ย้ำด้วยนะครับผม ก็หาแบบ ทุลักทุเลถูๆไถๆไปนะครับไม่รู้ว่าจะรอดแหล่ไม่รอดแหล่นะครับ แต่ก็ยังมาได้ถึงขนาดนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับผมนะครับก็ไม่ได้ ตั้งใจอะไรมากมายนะครับเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีอะไรทำก็เล่นนะครับผม ยังไงก็เข้ามา พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับผม สื่อสารกันบ้างนะครับผม ถ้าใครว่างก็เข้าไปเล่นกันที่แอ่งได้นะครับยังว่างอยู่นะครับผมไม่มีใครเข้าไปเลยนะครับ ชื่อแคนน่าจะชื่อว่าอินดี้อีสานนะครับน่าจะจำไม่ผิดนะครับผม ก็ขอขอบคุณที่ติดตามกันอยู่ตลอดนะครับผม ยังไงก็ เข้ามาแชร์ข้อมูลกันด้วยนะครับคนที่ทำไปก่อนนะครับน่าจะยากนะครับผมก็ขอขอบคุณครับผม